ดูแม่ตื่นเต้นกว่านาตาชา นาตาชายิ้มแล้ว
ความจะน่ารักเลยดูดิ
อุ้ยเอ้ย เออ ว่าความแล้วลูก อ๋ออยากได้อะไรคะ ขออะไรลูกรัก นาตาชา Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark oh mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark yo daddy shark do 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 daddy shark do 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 daddy shark do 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 daddy shark เอ้าโหสนุกมากอะค่ะ
เอาไปลุกนี่ แม่จะอยากจะหม่ำลูกโป่งเหรอคะแม่จะพยายามจะหม่ำลูกโป่งคิสยูนิคอร์นเหรอคะโอ้ย โอ้ยคิสยูนิคอร์นอุ้ย
ปูดิปูปู
ว้าย
ว้ายมันคิดเรดิโอ น่ารักจังเลยบังเดี๋ยวนี้ทำไมเนี่ยกำลังกินกับนาตาชาอยู่